จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับกานต์ช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ วันนี้มากับเมนูง่ายๆนะคะ กุ้งสดผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์จ้า <laughs> อยากกินน่ะ อยากกินเมนูนี้นะคะ พอดีไปตลาดแล้วเจอกุ้งแบบสดๆเด้งๆนะ เดี๋ยวกานต์จะอวดกุ้งกันนิดนึง โอ้โห ดูสิ นึกถึงอะไร กุ้งแช่น้ำปลา กุ้งสดมาก ตัวตึงมาก ตัวแข็ง ตัวกรอบเลยนะคะ นี่เลย มีความเด้งๆกรอบๆเลยค่ะ กุ้งขาวนะ ประมาณ 10 กว่าตัว <laughs> หัวเอาแยกออกไปก่อนนะ กานต์จะใช้แต่ตัวกุ้ง แล้วก็แกะเปลือกออกเหลือไว้พอสวยงามนะ ผ่าหลังให้เรียบร้อยค่ะ ล้างทำความสะอาดพักให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็จะได้กุ้งสดๆแบบนี้จ้า เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ตอนเตรียมอ่ะต้องเยอะๆนะ เพราะว่ากว่าเราจะเตรียมของเสร็จอะ หันซ้ายหันขวา อ้าว ใส่ปากเม็ดหนึ่ง กว่าจะได้ผัดนะ บอกเลยค่ะ มันแป้วค่ะ มันแป้ว ผักที่กานต์จะใช้ก็แบบบ้านๆเลยนะ หอมใหญ่ค่ะ ประมาณครึ่งหัวนะคะ พริกชี้ฟ้าเขียวแดงก็ได้ค่ะ กานต์มีแต่สีแดง กานต์ก็ใส่แต่สีแดง แล้วก็เพิ่มความกรุบๆเนาะ เห็ดหูหนูนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ข้าวโพดอ่อน ต้นหอมหั่นท่อนค่ะ กระเทียม 1 หัวนะคะ กระเทียมไทยโขลกหยาบๆค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการผัดวิธีการปรุงน้ำซอสกันนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ สักประมาณ 2 ช้อนชา ซีอิ๊วขาวค่ะ 1 ช้อน ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ 1 ช้อน ซอสหอยนางรมค่ะ 2 ช้อน ซอสมะเขือเทศค่ะ ประมาณ 1 ช้อน เติมน้ำเปล่านะคะ กานต์จะเติมน้ำเปล่าสักประมาณ 3 ช้อน ชิมค่ะ ตักขึ้นมานิดนึง ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการผัดกันแบบง่ายๆจ้า รับรองค่ะ อร่อยเด็ดอีกหนึ่งเมนูแน่นอนจ้า ใส่น้ำมันค่ะ อยากจะให้กุ้งผัดออกมาแล้วสวยๆ น่ากิน เหมือนตามร้านอาหารนะคะ กานต์จะเอากุ้งมาสะดุ้งน้ำมันก่อนจ้า นี่ ไม่ต้องเยอะค่ะ ให้น้ำมันร้อนๆแบบพอวิ่ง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  ไม่ต้องร้อนเยอะ กุ้งของเราทั้งหมดทั้งมวลที่มีอยู่เนี่ย ใส่ลงไปจ้า กานต์จะผัดกุ้งในน้ำมันก่อนเนาะ สะดุ้งสะดุ้งอะค่ะ ใช้ไฟแรงสุดได้เลยเนาะการลืมไป เพราะว่าเรามาฉ่าน้ำมัน ไม่ต้องลดไฟลง กุ้งมันก็จะเด้งๆเห็นไหมสวยเลยอ่ะโอ้กุ้งสวยเลย ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ตักขึ้นเลยจ้า สุกมั่งไม่สุกมั่งนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปผัดอีกทีนึง นี่เราก็จะได้กุ้งแบบสะดุ้งสะดุ้งแบบนี้นะคะ เตรียมไว้พักไว้ก่อนจ้า เหลือน้ำมันในกระทะเล็กน้อยสำหรับผัดนะคะ ก็จะใส่กระเทียม ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลย หอมหอมอ่ะ กระเทียมเหลืองประมาณนี้ค่ะ การก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เสร็จแล้วการก็จะใส่น้ำซอสค่ะ ที่การผสมไว้ลงไป ใส่ซอสมะเขือเทศไปด้วยมันจะออกสีแดงๆเห็นไหมสีสันมันจะชวนกินเลย เสร็จแล้วหลังจากนั้นการก็จะเอาผักใส่ลงไปข้าวโพดอ่อนก่อนมันแข็ง รสชาติให้ออกเค็มๆหวานๆนะคะ ปรับแต่งรสชาติดูค่ะ ข้าวโพดนะคะ เริ่มสุกแล้วค่ะ ใส่ผักตัวอื่นได้เลย ยกเว้นต้นหอมไว้ก่อนนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้จ้า เห็นไหมดูความน่ากินซะก่อน ตามด้วยกุ้งค่ะ ใส่ลงไป นี่จะแบบนี้นะคะ จะมีความฉ่ำๆพริกไทยป่นค่ะ มากน้อยตามความชอบเลยค่ะ ผัดค่ะ ไม่ต้องผัดนานนะคะ เดี๋ยวกุ้งมันจะหด เม็ดมะม่วงค่ะ พระเอกของเราลงไป มากน้อยตามความชอบนะคะ อย่างที่การบอกของการใส่หมดเลย ปิดท้ายด้วยต้นหอมจ้า โกยลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าอีก2ทีนะคะ เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า เมนูกุ้งสดผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ อีกหนึ่งจานอร่อยติดใจกันอีกแล้วจ้า อีกหนึ่งจานบ้านๆนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ SIA และท่านใดที่สนใจมองหารถมือสองไว้ใช้ราคาเบาๆ ราคาย่อมเยา แถมยังไม่ต้องใช้เงินดาวน์อีกนะคะ สามารถกรอกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยจ้า